แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดตข่าวดีกันนะคะ สำหรับผู้ใช้แรงงานเป็นของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทต่อวันว่า
ขณะนี้เราได้ประสานไปทางกระทรวงการคลัง โดยประสานทางรัฐมนตรีคลังอีกตำแหน่งคือรองนายกรัฐมนตรีท่านพิชัยชุณหวชิระท่านก็ได้มีการประสานมานะครับส่วนในส่วนของกระทรวงแรงงานเราเราก็จะเสนอชื่อผู้ที่รักษาการกรมสวัสดิการและตรงนี้เราคงจะได้ นำเข้า เสนอในครม.แต่ก็ ยังกังวลอยู่นะครับว่าเราเสนอในวาระประจำนี้ทันหรือไม่ทันถ้าไม่ทันผมตัวผมเองก็คงจะขอความกรุณาจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรว่าขอเสนอเป็นวาระจรได้หรือไม่ ซึ่งถ้าหากเราสามารถเสนอได้ในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ อย่างเร็วปลายเดือน ซึ่งเราจะนัดคณะกรรมการไตรภาคีในการเชิญให้มาประชุมเมื่อมีกรรมการครบสิบห้าท่านเป็นที่เรียบร้อยหรือไม่อย่างช้าผมเชื่อว่าต้นเดือนธันวาคมเราสามารถเชิญประชุมได้ หากว่าการประชุมในครั้งแรกต้นเดือนธันวาคม หากว่าเราไม่สามารถที่จะมีผู้เข้าร่วมประชุมครบทั้งสิบห้าคนในครั้งแรก เราก็จะขอ เชิญประชุมอีกครั้งหนึ่งภายในสิบห้าวันซึ่งนั่นหมายความว่าการประชุมครั้งที่สองที่เชิญเราต้องมีผู้เข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่าสองในสามเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างผมมีความมั่นใจนะครับว่า เราจะสามารถมีการเชิญเรียกประชุมได้ภายในเดือนธันวาถ้าหากว่าเราสามารถประชุมเสร็จจบ ก็จะเป็นการประกาศค่าแรงขั้นต่ำที่สี่ร้อยบาทบวกกับค่าแรงโดย บุคคลที่หรือสาขาอาชีพที่ยังไม่ขึ้นถึงสี่ร้อย ในเจ็ดสิบหกจังหวัดบวกกรุงเทพมหานครเราก็จะประกาศไปในเวลาเดียวกันว่าในจังหวัดไหนสาขาอาชีพอะไรที่ยังไม่ได้ขึ้นถึงสี่ร้อยคุณได้ในจังหวัดนั้นๆเกณฑ์ได้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำขึ้นไปที่กี่บาทต่อวัน ซึ่งในสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยเราจะมีประกาศบริษัทอะไรออกไปบ้างอาชีพอะไรออกไปบ้างนะครับกับอีกส่วนหนึ่งในแต่ละจังหวัดที่อนุไตรภาคีโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ของอนุไตรภาคีเนี่ยจะเป็นคนรวบรวมประชุมแล้วก็นำเสนอเข้ามาที่กระทรวงแรงงานเราก็จะ พยายามประกาศให้ทันก่อนวันปีใหม่ที่ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ ซึ่งตัวผมเองก็ต้องขออภัยที่มีความผิดพลาดมาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมว่าเราจะประกาศค่าแรงขั้นต่ำที่ สี่ร้อย บาท แต่ด้วยความขัดข้องทางเทคนิค เราก็ไม่สามารถที่จะประกาศได้ ซึ่งตัวผมเองก็ได้ขออภัยณที่นี้นะครับ แต่ในครั้งนี้เมื่อเรามีกรรมการครบ สิบห้า ท่านเมื่อไหร่ ตัวผมเองก็คงจะต้องหารือกับท่านปลัดกระทรวงแรงงาน เพื่อจะเชิญประชุม ให้เร็วที่สุด แต่ก็ยังมีความมั่นใจนะครับ ว่าเราสามารถให้เป็นของขวัญปีใหม่ได้ครับ